ทันสิตากรบาย ใครจะคิดล่ะคะว่าเด็กบ้านๆคนนี้เนี่ยจะเป็นดาราแถวหน้าของวงการกันไปทำเอาสาวๆแห่ชื่นชมชมพู่ก่อนบ่ายกันละค่ะ เพราะว่าหลังจากเห็นภาพสามีดีเด่นอย่างบอยวัชรพงศ์ที่ได้นำเงินก้อนโตจำนวนหนึ่งล้านมามอบให้กับน้องทาราในวันครบรอบห้าเดือนของลูกชายหัวแก้วหัวแหวน โดยคุณพ่อบอกว่าลูกคือแรงบันดาลใจในการทำงานของพ่อจะตั้งใจทำงานเก็บเงินให้กับครอบครัว ก็ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองกันแล้วล่ะค่ะสำหรับสาวพิธีกรอารมณ์ดีชมพู่ก่อนบ่ายภรรยาของหนุ่มบอยหลังจากที่ล่าสุดนี้มีเวลาว่างจึงหยิบจับนู่นนี่ในบ้านเพื่อจัดของให้เข้าที่เข้าทางค่ะสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างชมพู่เมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวเองก็เจออัลบั้มรูปในสมัยที่เจ้าตัวเข้าวงการใหม่ๆได้ถ่ายเฟรมกับตลกรุ่นใหญ่พร้อมกับเขียนแคปชั่นให้แฟนๆทายกันค่ะว่าจัดบ้านเจอรูปสมัยเข้าก่อนบ่ายใหม่ๆโอ้ยฉันเองอยู่ในชุดสีเหลืองที่น่ากลัวจำได้ไหมใครเป็นใครจากนั้นชมพู่เองเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพในช่วงที่ไปขอถ่ายรูปกับดาราทั้งยังบอกด้วยนะคะว่าไม่เคยคิดว่าจะโตมาได้เฉิดฉายวงการเช่นนี้นี่คือภาพก่อนเข้าวงการสมัยที่ถ่ายรูปกับดาราใครจะคิดว่าได้เข้าวงการวะโอ้ยยิ่งเก็บของก็ยิ่งหลอนแกล้งตัวเองเก่งมากๆขอแสดงความคิดเห็นของทุกคนหน่อยว่าเป็นยังไงจะเป็นยังไงลองมาชมภาพกันดูค่ะ